กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำวันอาทิตย์ที่4ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติหรือว่าหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่4ครับเลข5ตัวออก05028 05028เลข3ตัวบนออก028 028เลข2ตัวบนออก28เลข2ตัวล่างออก07 07 07ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติหรือว่าหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่4ครับเลข5ตัวออก05028 05028เลข3ตัวบนออก028 028เลข2ตัวบนออก28เลข2ตัวล่างออก07 07 07ฟังอีกครั้งนะครับ